สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาซ่อมพัดลมครับผม เปลี่ยนจากบูชเป็นตลับลูกปืนครับผม มันฝืดครับ นี่ หมุนบ่ไปเลยครับ เฮาก็สิมาแกะกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เสียงดังหน่อยนึงแล้วพี่น้อง อยู่ติดถนน พบพ้อกันกับช่างสองพี่น้อง
ช่างบ้านๆ ครับผมๆ
ช่างบ้าน
เครื่องมือตามมีตามเกิดครับ เก็บไว้ดีนะครับ น็อตอย่าให้เสียนะครับ
เคเบิลไทมันผุ ขั้นตอนแรก
อย่าฟ้าวมันแยกจากกันนะครับ เอามาร์กก่อน
มาร์กจุดพี่น้อง
มาร์กฝั่งหนึ่งนะครับ อย่าไปมาร์กหลายฝั่งเด้อ บัดเฮาก็สิมาค่อยๆ แกะครับผม เบิ่งให้ดีครับ ระวังสายในมันขาดครับผม ครับ ติดหยังครับอันนี้ เบิ่งดีๆ เด้อ พยายามสังเกตเบิ่งครับ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวา มีหยังติด ค่อยขยับ ขยับ ขยับมันออกครับ
ฝืดน้ำมัน ฝืดไอ้นี่ แกนมัน ค่อยพี่น้อง ช่วงนี้ค่อยๆ ระวังสายในมันสิขาด สายตรงเคเบิลไทที่เขามัดไว้
นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับ สำรวจ
เฮ็ดคลิปก็อุปสรรคพี่น้องเอ้ย เสียงเพลงเสียงหยังเปิดหยังกันกระดอกเดี้ย ซุมผีบ้าก็ได้ ขนาดผมมีเครื่องเสียงไง ผมยังบ่เปิดมั่วเลย
โอเค อันนี้เฮาแยกไว้เลยเด้อครับ อย่าไปยุ่งนำมันเด้ออันนี้ ส่วนที่เฮาสิเฮ็ดคืออันนี้ครับ กับชุดนี้
แค่นั้นตั๊วพี่น้อง ก็ส่วนที่จะเฮ็ดก็คือเปลี่ยน
เฮาสิมางัด งัดเอานี่มันออกครับ
แกนมันออก อันอาบูทมันดึกถิ่มพี่น้อง <laughs> บูท
อันนี้คือผมงัดเลยครับ เพราะว่าบ่ได้ใช้แล้วครับ งัดออกไปเลย
เอาบูทมันออก จะเปลี่ยนจากบูทเป็นลูกปืนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตลับลูกปืน
มันก็ทรงแข็งอยู่เด้อพี่น้อง ค่อยๆ ครับ เดี๋ยวรอบข้างมันสิเสียครับ ต้องค่อยๆ เฮ็ดครับ งัดไปเรื่อยๆ ครับ คันมันออกยากอะ วิธีนี้ก็ได้นะครับ นี่คือ
เก็บไว้
ว่าอีหยังก่อน ลืม
บูทมัน
บูทครับ ชุดบูทข้างใน แล้วผมก็ โอ้ แข็งขนาดครับพี่น้อง เฮ็ดมาดีขนาด มันเป็นค่อนข้างเป็นเหล็กสปริงเด้อ
เป็นเขาเรียกแหวนกดบูท แหวนกดบูท ค่อยออก ค่อยจากข้างในออก ธรรมดาคันบูทบ่เสียก็หยอดน้ำมัน เปลี่ยนผ้าสักหลาดใหม่ก็ได้พี่น้อง ข้างใน ที่เปลี่ยนเป็นลูกปืนให้ง่ายๆ อันนี้เอามาถอยออก มันสิออกง่ายบ่ แข็ง
โอ้โห แข็งอะ
ถอยออก ถอยจากทางรูมัน เออ ถอยเฉียงๆ เหล็กถอยมันมีตัวลูกไปเอาที่ ไอ้ชุด ไอ้กล่องไอ้นี่
นี่ครับ ออกมาได้เลยครับ เป็นลักษณะนี้ครับ
สมบัติ ช่วยหน่อย
ครับ
แข็ง ค่อนข้างที่จะแข็งพี่น้อง สปริง
นี่ครับ ได้แล้วครับ
แต่ควานเนี่ย
เฮาสิทำการควานเอาไอ้หม่องนี้ออกเลยครับ แกนกลางมัน นี่ครับ โนนๆ ขึ้นมา เพื่อเฮาสิวางลูกปืนลงไปให้มันเรียบครับผม แต่ผมสิลองวางเบิ่งก่อนครับ คันมันได้ ผมก็สิบ่ควานครับผม
เบอร์อะไรเหรอ เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่เบอร์น้อย
เดี๋ยวลองใส่เบิ่งก่อน น่าจะเป็นเบอร์ใหญ่
เป็น BUZ เบอร์หยัง บอก FC ไป BUZ เบอร์ ตัวนี้น้อย
GVB Z ไหน ทางไหน ทางหน้า ทางหลัง นี่ไง
206 209
GVB Z628Z 628Z ครับ เบอร์นะครับ ใช่ตัวนี้ครับ เบอร์ 628Z
แกนอันเดียวกัน 8 มิล แกนใหญ่กว่า 8 มิล
แกน 8 มิลครับผม อันเดียวกัน อันสิลองทำท่าเบิ่งก่อนเลยครับ
ขอบมันเรียบได้ ได้ ลงไปขอบมันเรียบเสมอหมด มันลอยอยู่
เสมอเลย เดี๋ยวให้อาจารย์ตรวจสอบก่อนครับ
เอาโลด ต้องควาน
บ่ต้องควานครับผม นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ
เสมอเลย
มันเสมอเลยครับ คือมันได้เลยครับผม นี่ แต่ว่าเราก็ต้องกัดแกนคือเก่าเนาะ ลองใส่ลูกยางดำเบิ่ง
จั่งแน่น
อันนี้ เดี๋ยวลองใส่ลูกยางดำเบิ่งเด้อครับ เพราะว่ามีสองรุ่นครับ มีสองแบบ มีดำกับขาว แบบดำมันสิแข็งหน่อยครับ ลูกยาง
แน่นอยู่บ่
มันลอย มันลอย
ลอยแหละ มันแข็งไง
ขาวดีกว่า
ว่าซั่น
ขาวได้กว่า
ขาวได้กว่า ลงจำ นี่จั่งใด
ขาวลงแน่นกว่า ลงสุดกว่า นี่นะครับ เราต้องลองเบิ่งครับ ความพอดีของมัน แล้วก็ต้องเช็คเบิ่งนะครับ ว่าในฮูเนี่ย มันลงเสมอกันบ่ครับ คันบ่ลงเสมอ เราก็กดมันลงไปครับ โอเค อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยในการทดลองเนาะพี่น้องเนาะ เสียงรบกวนเนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย เบิ่งภาพเอาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับ เราก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดแกนก่อนเด้อครับ คราบดำๆ นี่เราต้องขูดออกครับ เพราะว่ามันสิติด <laughs> มันสิติดลูกปืนอะ เวลาเรายัดเข้าไป ใช้กระดาษทรายขูดออกนะครับ แต่อย่าขูดแฮงนะครับ ถู ค่อยๆ ถูไป ให้คราบมันหายไปครับ เวลาเราใส่ลูกปืนเนี่ยมันสิบ่ยากครับ มันสิได้เข้าง่ายๆครับผม เช็ดออกครับ เดี๋ยวจะมาใส่เบิ่งครับ ข้างหน้า โอเค กัดแกน <coughs> เฮ้ย ยังบ่กัดเด้ เราต้องตั้งมาร์กก่อน
ตั้งมาร์กก่อน
ตั้ง อย่าฟ้าวกัดแกนนะครับ เราต้องตั้งศูนย์มันก่อนครับ แล้วก็สิประกอบกลับคืนครับผม ประกอบ วิธีการประกอบ เราก็สิเบิ่งว่า
มันขยับได้
มันกึ่งกลางบ่
ให้หน้าเราเตอร์มันเสมอกัน อย่าให้มันเหลื่อมซ้ายเหลื่อมขวา ขาดแล้วเส้นหนึ่ง ไอ้นั่นขาด สายมัดเคเบิลไทให้มันกรอบ
ตัวนี้เบิ่งไปแล้ว เราสิได้เอาตัวรองข้างหน้าออกครับ เพราะว่ามันเหลื่อมไปหลัง สองแผ่น ค่อยๆตั้งเบิ่งเด้อครับ ให้แกนข้างนี้กับข้างในมันเสมอกันครับ เท่ากัน
สปริงบ่ เป็นสปริงบ่
บ่ มันเป็นลูกยาง ลูกยางฮอง โอเค ได้แล้วครับ คันเฮาตั้งได้มันสิเสมอกันนะครับ มันสิหมุนได้สบายเลยครับ บัดนี้เฮาก็สิมากัดแกนครับผม
ข้างหลังเลย
ข้างหลัง ข้างหลัง
ประกบหลังเบิ่งก่อนก็ได้นะ
ประกบหลังเบิ่งก่อนนะ เบิ่งประกบหลังเพื่อความชัวร์ครับผม ว่ามันพอดีอีหลีบ่ บางเทื่อข้างหลังมันอาจจะสูงครับผม เราต้องเบิ่งให้ดี เบิ่งว่ามันคลอนบ่ครับ ว่ามันขยับได้บ่ ตัวนี้เบิ่งแล้วได้พอดีเลยครับ
ขยับบ่
บ่ขยับ แน่นตึบเลย มันสิลอยหน่อยๆ พอกดปั๊บลูกปืนมันดีด
นั่นแหละ จัดไป
นี่ครับ พอดีเลย เราก็ค่อยๆ ถอดออกคืนครับผม ต้องใจเย็นอีหลีครับ เฮ็ดพัดลม
EP แรกไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อกัน EP 2 ตอนกัดแกนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ